ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามา ชมบ้านดินนะครับ เป็นห้องพักของร้านชาสานะครับ เป็นร้านนะครับที่เรากินอาหารมื้อเที่ยงกัน เป็นร้านอาหารจีนยูนานนะฮะที่บ้านรักไทย นี่ก็เป็นวิวด้านบนนะครับ ที่ด้านบนร้านนะครับ เดินขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำเป็น บ้านดินอยู่ด้านบนกลางไร่ชานะครับเนี่ยครับ คือบ้านดิน ที่เป็นบ้านพักของชาสานะฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันว่าห้องพักของเขาเนี่ย มีอะไรบ้างเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจ วิวสวยมากด้วยนะครับ ที่จุดนี้นะฮะ ลักษณะของบ้านก็จะเป็นนี่ครับ มีเตียงนะฮะ ที่แบบยกพื้นขึ้นมานะครับปูกระเบื้อง แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ มีห้องน้ำโอเคเลยนะครับ สะอาดดี แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวนะครับ วิวนี่ถือว่าสุดยอดมากนะฮะ การได้มาพักบ้านรักไทยแล้วก็ได้วิวแบบนี้นี่โอ้โห โรแมนติกสุดๆนะครับ อากาศดีๆด้วยนะครับ บ้านรักไทยนี่อากาศดีตลอดทั้งปีนะฮะ ช่วงหน้าหนาวนี่หนาวมากนะฮะ ก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับ แวะมาเที่ยวที่บ้านรักไทยนะครับ ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนไม่กี่กิโลเท่านั้นเองนะครับ สามสิบนาทีก็ถึงแล้วนะฮะ สวยมากครับ